สวัสดีจ้าพี่น้องท่านผู้ชมมื้อนี้มาพบกับช่องยายไพศรี Channel คือเก่าเหมือนเดิมเนาะจ้ามื้อนี้ยายไพศรีได้นำข้อมูลแนวทางเลขเด็ดมาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเป็นแนวทางเนาะจ้าก่อนสิไปรับชมรับฟังยายไพศรีฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ยายไพศรีนำเด้อจ้าพี่น้องแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเนาะค่ะเนาะยามยายไพศรีลงคลิปใหม่ๆหรือว่าอัปเดตคลิปใหม่ๆพี่น้องก็สิบ่ได้พลาดเบิ่งพลาดชมแนวทางเนาะจ้า พี่น้องมักอาจารย์ใดชื่นชอบอาจารย์ใดหรือว่าจะคอมเมนต์เข้ามาคุยมาทักทายกับยายไพศรีกะคอมเมนต์มาใต้คลิปข้างล่างได้เนาะพี่น้อง กะบ่เว้าหลายยายห่างพี่น้องจ๋าไปเบิ่งข้อมูลแนวทางอาจารย์ท่านแรกเพิ่นเลยเนาะจ้า แนวทางนี้ <coughs> เพิ่นบอกว่าเด่นข้างเทิงมาแน่ๆตัวหนึงว่าซั่นบ่สิบกะหน่วยล่ะว่าซั่นแนวทางของอัน ชายนิรนามเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นบอกว่าจังซี่ล่ะค่ะพี่น้องเพิ่นบอกว่า เอ่อ สามสี่เจ็ด ทึ่งอย่างเดียวได้พี่น้องบ่เกี่ยวกับล่างเนาะค่ะเนาะ เด่นบนอย่างเดียวไม่เกี่ยวกับข้างล่างเนาะค่ะพี่น้องสำหรับแนวทางของชายนิรนามเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ต่อไปเลยจ้ะสายในบอกมาว่าซั่นพี่น้องเพิ่นมาแบบนี้เนาะ เดี๋ยวพี่น้องก็สิอันเดี๋ยวก็สิมีคนมาบอกว่าอันเอามาคักเอามาแน่เอามาตั้งแต่ฮอดในไลน์พุ่นเด้พี่น้องว่าให้ยายไพศรีเปิดซุอย่างเนาะ มาเบิ่งค่ะพี่น้องงวดนี้เพิ่นบอกว่าอ่าถ้าสองมา ห้าสองเจ็ดสองเก้าสองแน่ๆก็คือเจ็ดสองสำหรับสายในบอกมาแอดฟินิกเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เอามากระจวดจาดน้ำเพิ่นได้ค่ะพี่น้อง สำหรับผู้ใดมักแนวทางของแอดฟินิกเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เพิ่นให้มาเพิ่นบอกว่าหัวอ่าเพิ่นเขียนเนาะอ่างวดที่แล้วเพิ่นให้หกห้าเจ็ดกับเจ็ดห้าเจ็ดว่าซั่นงวดนี้ห้าแปดสี่และหกแปดห้า มักกับพิจารณาเพิ่นพี่น้องแต่ว่า ตัวหนังสือตัวหนังสือนี่คล้ายๆกับตัวหนังสือหวยลาทาเนาะค่ะเนาะแม่นบ่จ้าพี่น้องจ้า แม่นบ่เนาะพี่น้องแม่นอยู่เด้เนาะ ว่าไปตามสูตรเพิ่นค่ะพี่น้องคันมักกะจวดจาดนำเพิ่นได้เนาะค่ะ มักกะคอยพิจารณาเพิ่นได้เนาะพี่น้อง ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางคู่โต๊ดบนเนาะค่ะพี่น้องแคปหน้าจอเป็นแนวทางได้เลยเนาะค่ะเนาะคู่โต๊ดบนแนวทางของอันแอดกิจเนาะค่ะ ใครมักแนวทางแอดกิจก็แคปหน้าจอนำเพิ่นได้เลยเนาะพี่น้อง จวดจาดฟาดบึ้มเลยค่ะพี่น้องค่ะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางเด่นบนแอดญาทิพย์เนาะ แอดญาทิพย์บอกว่าเด่นบนงวดนี้ว่าสั่น แคปหน้าจอเลยเนาะจ้ะสองตัวข้างเทิงเนาะค่ะ แคปหน้าจอได้เลยยายไพ่บ่ได้อ่านให้เนาะพี่น้อง สำหรับแนวทางเด่นบนแอดญาทิพย์เนาะค่ะเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางเพิ่นบอกว่าเม็ดเดียวที่สิบเอ่อสิบหน่วยสูตรสองว่าสั่นสูตรสองกับเจ็ดว่าสั่นสูตรสี่กับหกว่าสั่นมาเบิ่งค่ะพี่น้องอ่าสิบ สิบบนเนาะสิบบนเจ็ด มาหน่วยว่าสั่นงวดนี้บาทที่นี่อ่าสิบหน่วยล่างโอ้สิบหน่วยบนอยู่ที่หกว่าสั่นเจ็ดกับหกว่าสั่นพี่น้องงวดที่แล้วก็ดังเด้อเจ็ดกับหก งวดนี้ก็สิดังคือเก่าติเนาะพี่น้องเนาะเอาว่าไปตามสูตรขั้นมากะจังพิจารณานำเพิ่นเนาะค่ะ อ่า คนไตสายด่วนเนาะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางกับคนไตสายด่วนคือกันแต่เพิ่นบอกว่าสรุปมาครบสองตัวทึ่งเอ่องวดที่แล้วมาแต่จากหน่วยเนาะค่ะงวดนี้เพิ่นบอกว่า เออ ห้าเจ็ดหลักสิบอยู่เพิ่นหก หลักสิบเพิ่นงวดที่แล้วเข้าห้าหลักหน่วยเข้าเจ็ดเนาะค่ะงวดหลักงวดนี้หลักสิบห้าหกเจ็ด หลักหน่วยที่สองสามสี่ห้าหกเขาเจ้าว่ามีหาอยู่หลักหน่วยก็สิเป็นหกหาบ่พี่น้อง จวดจาดฟาดบึ้มเพิ่นเลยเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางเพิ่นบอกว่าสิบหน่วยล่าง มายากว่าสั่นสามเพิ่นว่าสามเนาะค่ะเพิ่นว่างวดที่แล้วสิบหน่วยล่างมายากศูนย์บ่มาเนาะจ้ามาแปดห้างวดนี้เพิ่นบอกว่าสามว่าสั่น สามบ่มาหลักสิบและหลักหน่วยล่างเนาะค่ะพี่น้องเนาะ มักกะจังจวดจาดน้ำเพิ่นเนาะค่ะ ว่าไปตามสูตรเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ มักแนวทางของผู้ใดจังจวดจาดแนวทางผู้นั้นเนาะค่ะ ผู้ใดมักสามก็มาได้คือเก่าเนาะค่ะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางสองตัวล่างตรงสูตรเอ่ออีกสูตรหนึ่งเนาะจ้ะสองตัวล่างตรงของแอดไพอีกสูตรหนึ่งอ่ะสูตรแรกเพิ่นสิมีแค่สามคู่เนาะอันนี้มาเบิ่งค่ะ สูตรนี้มีหลายคู่เด้มีสองแปด สองเก้า สองศูนย์ สามแปด สามเก้า สามศูนย์ หกแปด หกเก้าและหกศูนย์อันนี้เป็นสูตรใหม่ของเพิ่นบ่หรือว่าแนวใดพี่น้องแต่ว่ายายไพ่เคยลงตัวสูตรสี่ตัวสี่อ่าสามคู่เนาะเอาคันมากะจังพิจารณานำเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของแอดคู่เมืองเนาะสรุปลางตรงๆเก้าชุดมาแน่นอนว่าสั้นมี สี่ หนึ่ง สี่ สอง สี่ สาม แปด หนึ่ง แปด สอง แปด สาม ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ สองและศูนย์ สาม มักกัดตรวจจาดฟาดเบิ่มเลยค่ะพี่น้องสำหรับแนวทางของแอดคูเมืองเนาะค่ะเนาะ มักตัวใดก็ว่าน้ำเพิ่นไปตัวนั้นเนาะค่ะเนาะ พิจารณาได้เนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางเพิ่นบอกว่า อาจารย์พรชัยว่าซั่นพี่น้องเบิ่งชื่อเพิ่นคักๆก่อนเนาะเออเพิ่นชื่อว่าพรชัยล่ะพี่น้องมาครบบนว่าซั่นงวดที่แล้วมาหาเจ็ดเนาะค่ะงวดนี้เพิ่นบอกว่าสอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้าว่าซั่นขาดตัวใดล่ะพี่น้อง ขาดศูนย์กับหนึ่งติพี่น้องค่ะ ขาดศูนย์และหนึ่งแล้วค่ะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางดับหลักสิบหน่วยดับบน ดับบน แอดนาคิโนเนาะ ดับเก้าว่าสั่นเก้าบ่มาข้างเทิงว่าสั่นพี่น้องเอาพิจารณานำเพิ่นได้เนาะค่ะ มักก็ค่อยจวดนำเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะมักตัวใดก็จวดจาดตัวนั้นเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางเพิ่นบอกว่าสิบลางสองสูตรเทียบชนแนวทาง น่าจะเป็นแนวทางของอาจารย์ต่อกฤษณะเนาะ เพิ่นบอกว่าเรื่องเราแฟนเพจว่าสั่นพี่น้องเอาเพิ่นให้มางวดที่แล้วแปดเข้าแปดหาเนาะค่ะ เด่นแปดงวดนี้เด่นเจ็ดว่าซั่นเด่นเจ็ดกับแปดเนาะค่ะอาจารย์อาจจะเน้นเน้นอยู่ที่เจ็ดบ่พี่น้อง เน้นอยู่ที่เจ็ดเนาะค่ะ เด่นเจ็ดและแปดเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้ะ อันนี้เป็นแนวทางเด่นล่างชนอยู่ที่งวดที่แล้วชนแปดเนาะค่ะ งวดนี้ชนอยู่ที่เจ็ดว่าซั่นเจ็ดล่างเจ็ดอะไรดีนะคะ พี่น้องเนาะ พิจารณาได้เนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางแอดมาเมิดได้พี่น้องมาเบิ่งค่ะ แอดมาเมิดเราให้มามาเบิ่งจ้าพี่น้อง งวดที่แล้วเราเด่นแปด แปดมาบนล่างว่าสั่นพี่น้องจ้า มาล่างเนาะค่ะเนาะ งวดนี้เพิ่นบอกว่า สี่ สี่สิบมาได้เอ่อหลักสิบบนล่างว่าสั่นพี่น้อง หลักสิบมาได้บนล่าง โอ้เพิ่นเน้นหนักสิบเนาะสี่บ่อ่าเป็นหลักสิบบ่มาบนกับล่างเนาะค่ะพี่น้อง อ่าที่ยายไพ่หยุดไปยายไพ่อ่านเบิ่งตัวหนังสือหน่อยๆเนาะพี่น้องเนาะ เนี่ยพี่น้องค่ะ เอ่อ บนสิบบนสิบล่างว่าสั่นพี่น้อง อ่าพิจารณาได้เนาะค่ะ มากก็คอยจวดน้ำเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้แนวทางของเพิ่นชื่อว่า เดี๋ยวยายไพ่ไปอ่านชื่อเพิ่นเบิ่งใหม่เนาะ แต่ว่าส่วนมากก็จะเอิ้นว่ามาเมิดเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้ะ อันนี้เด่นบนเนาะค่ะ เด่นบนเจ้าสัวเนาะค่ะ เจ้าสัวบอกว่าเด่นบนงวดที่แล้วผ่านได้เด่นหาก็เจ็ดมาสามตัวเลยเนาะค่ะ งวดนี้เพิ่นบอกว่าห้าแปดเก้าหนึ่งว่าสั่นพี่น้องจ้าห้าแปดเก้าหนึ่งเด่นบนเจ้าสัวเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้ะ อันนี้แนวทางของอาจารย์ชวโรจน์เนาะ อาจารย์ชวโรจน์บอกว่าเด่นล่างว่าสั่นงวดที่แล้วแปดกับเก้ามาแปดเนาะค่ะเนาะ งวดนี้เพิ่นบอกว่าห้ากับหกมาตัวใดตัวหนึ่งว่าสั่นเอาพิจารณานำเพิ่นใดเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้ะเฮามาปิดท้ายด้วยแนวทางของแอดประเสริฐเนาะ เพิ่นบอกว่างวดนี้ผมว่ามีเจ็ดแน่นอนว่าสั่นเจ็ดสอง เจ็ดกับห้า เจ็ดสองกับห้าสี่ว่าสั่นส่งท้ายปีขอให้ เอฟ ซี สุขุเลขออกสูงพะนะเพิ่นว่าแอดปัญญาแปดอ่าเจ็ดแปดห้าเนี่ยล่ะพี่น้อง อพิจารณานำเพิ่นได้เนาะค่ะ มักตัวใดก็ว่าไปตามสูตรเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะท้ายคลิปนี้ยายไพขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเนาะจ้าที่ได้เข้ามารับชมรับฟัง ขอให้สุขภาพแข็งแรงเฮงๆรวยๆปังๆ สุขุสุขคนเนาะค่ะ ขอขอบคุณทุกสำนักทุกอาจารย์เนาะจ้าที่ได้แบ่งปันข้อมูลแนวทางให้ยายไพมาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้เบิ่งเป็นแนวทางเนาะจ้ากะขอบคุณหลายๆเด้อจ้าสวัสดีจ้า